สวัสดีครับ พวกเรา กลุ่มกล่องกระดาษทิชชู่ตรวจจับเวลาในการล้างมืออัตโนมัติ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิภูมิกำเนิดเพชรครับ
ผมนายพร้อมพงษ์พระสัมพันธ์ครับ และสามนายเนชา วงษ์สัจจะ
ที่มาและความสำคัญนะครับ จากที่พวกผมได้ไปสำรวจมาพบว่ามีแม่บ้านและ ผู้อาศัยผู้อยู่อาศัยในวัยทำงาน ที่กลับมาจากที่ทำงาน ล้างมือไม่สะอาด เพราะว่าพวกเขาล้างมือเร็วเกินไป อาจทำให้ มีเชื้อโรคสิ่งสกปรกที่เรายังล้างออกไม่หมด แล้วถ้าเขาเผลอเอามือเข้าปากอาจทำให้ปวดท้องท้องเสีย หรือทำให้ไม่สบายได้นะครับ แล้วถ้าเราเผลอเอามือไปโดนหน้า อาจทำให้เป็นสิวได้ครับ เราจึงได้คิดค้น สิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาเพื่อล้างมือให้ถูกต้องตามหลักกรมอนามัย ที่ตั้งไว้ได้ครับ
ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ใช้ชีวิต ได้ดียิ่งขึ้นครับ สอง สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ สาม ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ครับ หนึ่ง สาย ยู เอส บี ห้าโวลต์ สอง Arduino Micro สาม Power Bank สาม ห้าหมื่นมิลลิแอมป์ สี่ สายแพ ห้า อินฟราเรดเซนเซอร์ หก จอประมวลผล แอล อี ดี เจ็ด กล่องกระดาษทิชชู่ แปด ทิชชู่เปียก เก้า บอร์ดทดลองครับ ขั้นตอนใช้งานครับ เราเอามือเราไปแตะที่เซนเซอร์ รอมันหกวิ แล้วเซนเซอร์ เอ้ย แล้วจอประมวลผลจะขึ้น ตัวเลขหลังจากนั้นเราก็ล้างมือได้เลยครับ แล้วก็ล้างน้ำออกครับ หลังจากนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ทิชชู่เปียกมาซับมือครับ เพื่อ ที่จะได้มีแอลกอฮอล์อยู่ที่มือ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ